ยุคหมิงและชิง คิดว่าบัณฑิตยุคเก่าสอบอะไรต่างๆเขาโกงกันไหมทุกคน
วันนี้จอยอยู่ที่ฟูจือเมี่ยว เมืองหนานจิงนะทุกคน ซึ่งฟูจือเนี่ยแปลว่าบัณฑิตหรือว่าคนที่มีความรู้
นี่คือบรรดาเราลูกศิษย์ของขงจื๊อนะคะ
การสอบจอหงวนเนี่ยคือการสอบคัดเลือกขุนนางในระบบเคอจู่ของจีนโบราณนะคะ ซึ่งเริ่มต้นในสมัยราชวงศ์สุ่ยแล้วก็สิ้นสุดในสมัยราชวงศ์ชิง ซึ่งเป็นระบบที่ใช้มานานกว่า หนึ่งพันสามร้อย ปีเลย เพื่อคัดเลือกบัณฑิตผู้มีความรู้ความสามารถเนี่ยเข้าสู่ระบบราชการ โดยจัดสอบระดับราชสำนักทุก สาม ปี จอหงวนเนี่ยในภาษาจีนกลางออกเสียงว่าจ้วงหยวน จริงๆแล้วไม่ใช่ชื่อการสอบค่ะ แต่ว่าเป็นตำแหน่งของผู้สอบได้ที่หนึ่ง ซึ่งความหมายเนี่ยแปลว่ายอดเยี่ยมเป็นที่หนึ่งนั่นเอง ซึ่งปัจจุบันระบบนี้ไม่ได้ใช้แล้ว แต่สมัยก่อนเวลาคนจะมาสอบเขาจะมาไหว้ ท่านขงจื่อ กันค่ะ ซึ่งในวัดเนี้ยนอกจากเป็นวัดแล้วยังมีพิพิธภัณฑ์ด้วย
ห้องสุดท้ายในวัดขงจื๊อเป็น เนื้อหากวีและคำสอนและของลูกศิษย์และของตัวของจื้อเองนะคะ คือรวมๆกัน ไม่ได้เยอะมาก มันมีแผนผังวัด คิดว่าบัณฑิตยุคเก่าสอบอะไรต่างๆเขาโกงกันไหมทุกคน แน่นอนว่าเขาก็มีการจดโพยและนี่คือโพยในยุคหมิงและชิงนะ นี่คือสมุดโพย แต่นี่คือถุงเท้าที่เป็นความรู้ต่างๆที่จดไว้โกงข้อสอบทุกคน การโกงข้อสอบนั้นมีตั้งแต่สมัยโบราณ เนี่ย แล้วเขาบอกว่าในยุคนึงอ่ะมันมีการผลิตสมุดอย่างเงี้ยขายเลยนะ และนี่คือหลักฐานการโกงในยุคหมิงและชิง